อุ้ยเออเกมเดงแมปเก่าแมปเดิมไอลิฟฟอปป้าปิดเพลงไปไม่สนเออไม่อยากติดเหลืองออโต้ที่อืมสุดคนรวยตัมันนี่ดลรดีโดีเลยทุย โย่วันน่าสตาร์ไปเฮดติดกว่าติดเหลืองไอ้สัตโ์โ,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 โให้เอาเพลงบีมาเปิดนะเพลงบีสมัมเงินไหลมาทีมาโอ้ฉันรักฟอปบ,บา ซื้อลูกเมย์มาเส <Alles. S 1> ื้อฮฟูสซื้อปัจเห็นแต่อย่างโคตรมีประโยชน์มากเลยสัตว์อืม <c ười> เอเมลหัวขวดเย่เถ้าเราไม่มีรูปนี้ รูปนี้ช่วยเราอยู่เสมอโอ้ยอืมอยู่ไกลเกินไปไกลพอไหมผู้ชายคนนี้เคยพอไหม <c oughs> โอเคโอเคหน้าไกลแลแห้าสิบโอเคเดี๋ยวจากห้าสิบจะกลายเป็นหลักล้านนอนเพื่อนเซอกู ขี้กูเป็นแม่พันเนี่ยกูขครรู้สึกเป็นแม่บ้านไว้เงี้ยเมีดมเมีเดี๋ยวต้วตวตองการจ้างขมมีดะเมียไหมาหนวเลยมีพี่ซีไวทขึ้นในวเลยมีเนี่ยงานพวะคุคุณุนพายพอบายุพอบาย,ย,บาย,ยุสองอ,อันอยอย่งันเส อือตุกต,กตุกมันต้องเร็วกว่านี้อืมเมมานเมโกะเป็นมมานคุณมีอยาอยาไม่ได้คุณมีครับเฮ้ยเฮ้ยมึงัมมันจะกินแต่ขี้อย่างเดียวเลยไหมกินขี้กินขี้นอนๆนมึงตกองจับทำลาบฟอบฟ่าแม่งเลย <c oughs> คุณไม่เบิด <c oughs> โอเคเดี๋ยวคูมาไปฟาร์มเงินแป๊บในสปีสปีลันสปีลันดีมดีสปีลนัลนโอเคเป็นการฟาร์มเงินที่ไวมากเลย <c oughs> คุณนะไรูป ตัวจริงในรูปกับต,ตัวจริงอืมนี่มันโล่งการหลอกลวงเฮียนเลยมีไม่บ้านรู้สึกง,ง่ายเลยเก็บขี้เก็บขี้นะค,ค,คุณไม่บ้านเก็บขี้ซะโอ้มีการทมเรื่องค่าเท่าเด้บ บูชาย,ยันลูกฟอบบ้าวะเนอะเล่นเกมนี้จบเลยเฮียแม่งเน็ตกูดีจัดเอ้ยนี่เน็ตเรือหอยทานกันเนี่ยโอ้วันตอนเช้าล้วอืมแค่ต่อไปนายคือตัวเงินตัวทองเราผลิตตัวนี่มันตัวเงินตัวทองชั้นดีนี่ว่า

that gives you auto time How many? we were would stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay we were all right staying in no way till the sunrise we were in love couldn't stop us like a good drug yeah. never run across. we took up in my car driving so far play your guitar you'd show me your heart let down our guards think with our hearts stare at the stars we were never apart drinking too young way too much fun out in the sun or when it's gone เงินเกยห้าพันแล้วเออว้าห้าพันกูกำลังปวดนิ้วละอืมดูยอ,อยอีกรงอืมอืมสวยีกรง มนกดไปก็ออโต้คลิกอีกอ่ะถ้าซือโตัเก็บเงิน,นอีกอ,อ,อืมคุณแม่บ้านเมโกนี่เขามันสุดยอดจริงเขามันคือตัวตึงเข,าค,ขาคือสุดยอดตัวตึงเงินเดี๋ยวเตรียมเก็บเงินกัน บิ็นก๊สมาแล้วเิงกัสเฮ้ยอย่าต้องใหามีความสุขตลอดอเอ้ยแกคิดว่าแกจะบิดค่าท่านคุพรมกันเหรอให้ท่านเท่ามาให้ท่านเท่าโอ้ยแอบเปิ เวียหัวร้อนเรื่องไม่วันนี้กุเลยไม่ต้องปลุกไอสารไม่ต้องปลุกไม่ต้องปลุกไอสารไม่ต้องปลุกดูช่วยนี่ไงฟามเงินไว้นเลย ดูเงินสิครับทุกคนดูเงินดูเงินโอเคหนึ่งหมืน่นละเอาแค่อยู่ดีดความทรงจำกูหายไปเฉยเลยดีไงกูจำได้เศรษฐีก็คือเศรษฐีเว้ โอเคซื้อไม่บ้านนี่ไม่บ้านนี่ก้ออนี่สิตรงปุกเป๊ะเลยโคจะตรงปุกไม่เหมือนคนนี้ปลอมตัวมาหลอกตุ้มตุ่นกูในภาคแรกยังมีหมวกสุดเฟี้ยวก็เกียวเรื่องแสงเลยแี้ มึงเก็บอะไรอ่ะมึงเก็บเฮียอะไอ่ะกูเก็บไปแล้วนะมึงเก็บเฮียอะไรไม่มีเลยเก็บแล้วเก็บเอาว้ อย่างน้นเ้ยอย่างเยยาง,งี้ยเงี้าความเงินไวๆไวโอ้โหเดี๋ยวพอเปิดประตูไ,ตได้ไหมกูจบคลิปทันทีเลยเดี๋ยวก็มีต่อนะเดี๋ยวไม่บ้านมาเก็บอืมว้า ันหาแล้วโอเคแล้วไปไม่ใช่กันชากลายมาคูณห้าเลยฮึ่มทำไมไดีแสงกูขอโทษนะกูเมนะียกนะันดีแสงกูปวดติกดกระสิบ mẹ đi luôn rồi rồi mhm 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 hay ba, cái มาก่อนจบคลิปขอทําเค้กหน่อยกันนะไม่ต้องดูสูตรกูก็รู้แล้วน้ำตาลแป้งทอดไหนกว่าไข่ไก่มันไม่ไม่มีแค่นี้วะซีเปล่าะวะ่าดูสูตรไปซาน นมไม่มีนมเออเออคือคือ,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 อไม่มีนมกูเป็นหมาเลยซูเปอร์มีผักการทองทุยเฮียกูกลับไปซีดย่างดีกว่าโอเค จบคลิปนี้ต้องสลองด้วยซีย่างซื้อเป็นคนจนไอ้เีผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้าแต่เขาได้รับการํำบัิจนสามารถกลับบ้านได้ กูได้ซื้อขนมปังไหมไม่กูไม่ได้ซื้อนี่งไงโหเทคนิคลับโอ้ยแมงเอ้ยสูงมากูได้ทำอาหารสลองสลองการเปิดบ้านครั้งยิ่งใหญ่กูแล้วโอ้ยเงินมีสี่มือเลยโอ้ย ขอทุกคนมีความสุขนะอีพีหน้ากูก็ลัาทำต่อนะมังบายนะบายบายบบาายยเออสารแม่งเอ้ยให้ไม่ได้ไม้เจอกันใหม่นะทุกมาสวัสดีครับเราทุกคนทั้งหลายเลยถ่ายตัวให้สดคือผมก็มีเรื่องไม่คุยเยอะมากหรอกคือผมจะทำเสื้อโลอกขายจบนะ Sí, si